วอลเปเปอร์สายมูหรือวอลเปเปอร์เสริมดวงเป็นวอลเปเปอร์ที่มีครบทั้ง 7 วันครบทั้ง 4 ด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนหรือแม้แต่ความรักนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ราคาเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนื่องจากได้ผ่านพิธีการที่เรียกว่าการสวดมนต์ใหญ่แล้วก็การกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อเปิดทิศเปิดทางให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ราคาเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจนะ แอดไลน์ในรูปภาพได้เลยนะคะ เปิดดูดวงไพ่ยิปซีดูได้ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักนะ ถามแบบเจาะจงนะคะ ถามตอบเป็นข้อความเท่านั้นไม่มีการโทรนะคะ 1 คำถาม 35 บาท 3 คำถาม 100 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์ตามรูปภาพได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าลักษณะเนื้อคู่ คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติ อันนี้ชัดเจนมากๆ แล้วก็เป็นโซนยุโรปด้วยนะคะ ชัดเจนมากๆว่าเป็นชาวต่างชาติ แล้วที่สำคัญรวยมากค่ะนะคะ ถึงขั้นเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีปมในเรื่องของความรักมาก่อน เขาเคยผิดหวัง เคยเสียใจในเรื่องของความรัก เคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมากๆนะคะ กว่าที่เขาคนนี้จะเปิดใจยอมรับให้กับใครเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาค่อนข้างมีกำแพงในตัวเองมากพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ใดๆเนี่ยถึงเขาจะมีกำแพงอ่ะ พอเขาได้เจอคุณอ่ะ เดี๋ยวทุกๆอย่างจะค่อยๆไปตามสเต็ปแน่นอนนะคะ และแม่หมอบอกเลยว่าการที่เขาเปิดใจให้กับคุณน่ะ นั่นแปลว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ และต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนฉลาดทันคนมากๆนะคะ เขาไม่โดนหลอกง่ายๆแน่นอน เขาเป็นคนวางแผนเก่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ คนกองเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความทั้งใจเย็นได้ ใจร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนหัวการค้า เป็นคนมองการไกล พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ คนคนนี้รวยนะคะ รวยเพราะความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้น การที่เขาจะอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าจุดที่ทุกคนมองว่าเขารวยเนี่ย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะเขาเป็นคนเก่ง เขามีศักยภาพในตัวเองค่อนข้างสูง แล้วเขาก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะ เขาอ่ะจะค่อนข้างที่จะส่งเสริม คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นคนที่จะ drive ตัวคุณแล้วก็ผลักดันตัวคุณให้ไปอยู่ในจุดที่เท่าเทียมกับเขาได้ หรือว่าในจุดที่ตัวคุณเองต้องการได้นะคะ นี่สิคือคู่บุญคู่บารมีของคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้นะคะเขามีลักษณะภูมิฐานนะคะ อย่างที่บอกก็คือดูรวยเลยอะรสนิยมดีนะคะ แต่งตัวดีเป็นชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ เป็นคนแข็งแกร่ง คนคนนี้ใช้คำว่าฉลาดได้เปลืองมาก เพราะเป็นคนที่ฉลาดจริงๆนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ เขาอาจจะอยู่ในระดับของ CEO นะคะ อาจจะมีกิจการมีบริษัทขนาดใหญ่นะคะ มี ธุรกิจที่มั่นคงสำหรับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเขาอย่างมากๆเลยนะคะ มีความอดทนสูงนะคะ บริหารจัดการงานก็เก่งนะคะ กล้าหาญไม่เกรงกลัวใครนะคะ แต่เขาก็มีความดื้อเหมือนกันนะ เห็นแบบนี้นะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะต่อสู้อะไรมาคนเดียวบ่อยมากๆนะคะ เขาก็เลยแบบเหมือนมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ดังนั้นอาจจะใช้คำว่าดื้อก็ไม่แปลกนักนะคะ เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ฟังคำพูดของใครเหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่ถ้าต้องการที่จะได้อะไรแล้วเนี่ย เขาจะต้องคว้ามันมาให้ได้นะคะ ต่อให้จะต้องขึ้นเขาหรือว่าลงเหวเนี่ย ก็พร้อมที่จะไปอย่างไม่กลัวตาย แล้วก็ไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อยนะคะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนขยันขันแข็งนะคะ อย่างที่บอกสม่ำเสมอ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก เขาก็มีความเป็นเด็กเหมือนกันนะ บางครั้งนิสัยคล้ายเด็กอาจจะมีมุมง้องแง้งงอแงบ้างนะคะ ถ้าได้อยู่กับคนที่เขารักนะคะ อาจจะมีมุมอ้อนบ้างนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กก็ได้ หรือน้ำเสียงเด็ก หรือว่าเสียงน่ารักก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย อัธยาศัยดี รักอิสระนะคะ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ พร้อมเสี่ยงกล้าบุก กล้าลุยนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ รักการเดินทางนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาชอบท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นรักทางไกลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับวัตถุอะคือเป็นคนค่อนข้างติดดินนะ ถึงแม้ว่าจะรวย ถึงแม้ว่ารสนิยมจะดีใดๆก็ตามแต่เนี่ย แต่เขาเป็นพวกที่ไม่ใช่พวกที่เป็นวัตถุนิยมนะคะ คือไม่ติดแบรนด์เลยนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายมากๆเลย เป็นนักต่อสู้ นักฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคนะคะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่เคยกลัวใครนะคะ กล้าบุก กล้าบวก กล้าลุย มีอุดมการณ์อันสูงส่ง ชอบเอาชนะนะคะ เป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับชีวิตมากๆนะคะ เป็นคนที่อย่างที่บอก คือเขาวางแผนเก่งนะคะ ดังนั้นทุกๆอย่างในชีวิตเขาเขาค่อนข้างทำตามแผนที่เขาวางไว้อยู่แล้วนะคะ เป็นคมในฝัก เขาเป็นคนเก่งและเป็นคนฉลาด แต่เขามักจะไม่แสดงให้ใครเห็น แต่คนอื่นมักจะมองออกว่าคนคนนี้มีของนะคะ เป็นคนที่ไม่ง้อใครเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณกับเขาได้มาเจอกันเนี่ย มันแน่นอนว่าคนสองคนเนี่ยการที่จะอยู่ร่วมกันได้มันต้องมีการปรับจูนซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าปรับจูนได้อะก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่า ข้อดีของเขาอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ เขาอาจจะชอบออกกำลังกายนะคะ หรือว่ารักษารูปร่างดีอยู่แล้วนะคะ มีอำนาจมีบารมีในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ บางครั้งเนี่ยมีความพูดจาขวานผ่าซากนะคะ คือคนกองนี้ค่ะจะไม่ใช่แบบหวานๆนะคะ จะเป็นลักษณะค่อนข้างแข็งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนจริงใจนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบการประจบนะคะ เป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ อะไรที่เขาเห็นว่าใช่ อะไรที่เขาตัดสินใจแล้วว่าอันนี้แหละถูกที่สุด นั่นก็คือที่สุดนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Have faith in your dreams จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณ อย่ายอมแพ้ คุณต้องพยายามต่อไปเพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Achievement ความสำเร็จ คุณถูกรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ความหรูหราและคุณภาพ ศักดิ์ศรีและความประณีต คุณค่าและความสง่างาม ไพ่บอกว่าหากคุณเดินตามเส้นทางที่พระพิฆเนศกำหนดไว้ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จากไพ่2ใบแรกเนี่ยบ่งบอกว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาประสบความสำเร็จ อยู่ในจุดที่ว่าเขาเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะ และความคิดของเขาคือถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างมากนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Recovery การฟื้นฟู นี่คือช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและการเยียวยาสำหรับคุณ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่คุณต้องเผชิญจะค่อยๆหายไปตามกาลเวลา แม้ว่าตอนนี้อาจจะมองเห็นยาก แต่มีอนาคตที่สดใสรออยู่ แต่ตอนนี้จงใช้เวลาทั้งหมดที่จำเป็นฟื้นฟูความแข็งแกร่งในตัวคุณอีกครั้ง คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น safe zone ให้กับคุณนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะต้องเจออะไรมา คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเป็นที่พักพิงให้กับคุณได้เสมอนะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ ซึ่งไพ่คำอวยพรนะก็สามารถบอกลักษณะของเนื้อคู่ของคุณได้เช่นเดียวกันนะไพ่คำอวยพรบอกว่า a blessing for solace and hope นะคะ เขาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆนะคะ เวลาที่คุณเหนื่อย เวลาที่คุณเศร้า เวลาที่คุณท้อ เวลาที่คุณเสียใจ เขาจะเป็นคนที่คอยรับฟังปัญหา คอยปลอบประโลม คอยให้ความหวัง คอยให้กำลังใจคุณนะคะ ไม่ห่างไปไหนแน่นอน มองว่าเขาอ่ะมาจากเมืองหนาวนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกคือน่าจะเป็นโซนยุโรปเลยนะคะ เพราะว่ามีความเป็นชาวตะวันตกสูงมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นลักษณะเนื้อคู่ คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีของคุณนั่นเองนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าลักษณะคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเป็นอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 กว่าที่คนกองที่2อ่ะจะพบเจอกับรักแท้จริงๆอ่ะรักที่อยู่กับคุณไปจนวันสุดท้ายของชีวิตอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คุณต้องผ่านคู่เวรคู่กรรมมาพอสมควรเหมือนกัน บางคนน่ะอาจจะไม่ได้ผ่านแบบหลายคนก็ได้อาจจะเป็นแค่คนเดียวแต่ว่าคนนี้เป็นรักที่ทำให้เราเจ็บปวดไม่มีวันลืมที่สุดอะนะคะมันจึงเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะคะแต่ถ้าคุณหลุดพ้นจากคนนี้ได้อะ คุณจะเป็นไทยนะคะเพราะว่าคู่บุญคู่บารมีของคุณน่ะเขารอคุณอยู่นะคะแต่เหมือนกับว่า มันมีกรรมลิขิตบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคกับความรักครั้งเนี้ยไปให้ได้นะคะถึงจะเจอคู่ที่พร้อมแล้วจะเจอกับคุณจริงๆนะ คนคนนี้อ่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแต่อาจจะดูเจ้าชู้ถ้าไม่เจ้าชู้นั่นแปลว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะคือมันขึ้นจากเจวิลขึ้นมาแม่หมอจึงรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะต้องพบเจอกับคนที่ไม่ใช่ก่อนนะคะถึงจะไปเจอกับคนที่ดีกับคุณจริงๆนะคะจึงเป็นลักษณะที่เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะในเรื่องของรักคนมีเจ้าของนะคะเป็นรักสามเศร้านะคะใดๆก็ตามแต่เนี่ยแม่หมอมองว่าไพ่ The Devil เนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ใช่พลังงานของคู่แท้คู่บุญคู่บารมีแน่นอนนะคะเป็นรักที่คุณต้องเจ็บปวดก่อนจาก The Devil เนี่ยแหละนะคะจึงจะไปเจอรักที่สมหวังจริงๆนะคะ คู่ของคุณคนนี้เป็นคนไกลนะคะและจะเข้ามาอย่างรวดเร็วถ้าคุณได้ผ่านพิธีกรรมที่เรียกว่าการใช้เวรใช้กรรมจนหมดสิ้นนะคะ จะเจอจากการเดินทางนะคะเขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคนคนนี้เป็นคนดีมากแม่หมอบอกเลยคู่บุญคู่บารมีของคุณเป็นคนดีจริงๆนะคะเขาเป็นคนที่รักการเดินทางรักอิสระนะคะ เขามีหน้าที่การงานและการเงินที่มั่นคงอยู่แล้วนะคนคนนี้นะคะเป็นคนไกลในที่นี้เป็นชาวต่างชาติได้ไหมได้เป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศได้ไหมได้นะคะแต่บอกเลยว่ามันจะเป็นลักษณะที่แบบคนไกลจากคุณมากๆเลยนะคะจะไม่ใช่คนใกล้ๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ลักษณะที่ว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแต่ย้ายไปอยู่ที่อื่นอันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะเป็นคนไกลคือคุณน่ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นคนใหม่ไม่ใช่พลังงานเก่านะคะ เขาเป็นคนที่ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งพร้อมที่จะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวกับคุณได้แน่นอนนะคะคนคนนี้ที่แม่หมอว่าเป็นคนดีเพราะว่าเขาเป็นคนเสียสละนะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวเป็นคนที่ว่ามีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อไม่เห็นแก่ตัวด้วยเสียสละในที่นี้คือเขาอะยอมให้ตัวเองมีความทุกข์เพื่อให้คนอื่นหรือว่าคนที่เขารักอะมีความสุขเป็นไงดีไหมคือคู่ของคุณเป็นคนดีจริงๆนะคะเป็นคนที่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ คุณจะเห็นคนนี้เด่นเป็นพิเศษ เพราะคนคนนี้เขาจะมีความยูนิคเป็นของเขาเอง อาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ หรือว่าน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา หรือว่า mindset ต่างๆ มันจะแปลกแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น เขาเป็นคนที่มีมุมมองในการใช้ชีวิตแปลก ไม่เหมือนใคร แปลกในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แปลกในที่นี้หมายถึงดีนะคะ เป็นมุมมองที่ทำให้คุณยังรู้สึก มันก็มีคนคิดแบบนี้ได้เนาะ แต่มันเป็นพลังงานบวกที่ดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีอำนาจมีบุญบารมีในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คือเวลาคนอื่นเห็นเขาอะจะรู้สึกเกรงใจนะคะ แล้วก็เกรงกลัวนะคะ เขาเป็นคนที่มีเหตุผล มีตรรกะความคิดเป็นเหตุเป็นผล รักความยุติธรรม เที่ยงตรง ตรงไปตรงมานะคะ ไม่กลัวใครด้วย ผู้คนมักจะให้ความเกรงใจนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครค่ะ แน่นอนตามนิสัยของเขาเลย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบเช่นเดียวกันนะคะ ทำมาทำกลับไม่โกงแน่นอน เป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ รักเดียวใจเดียว เขาจะเป็นคนที่เน้นการกระทำมากกว่าคำพูด ดังนั้นถ้าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องการให้เขาพูดอะไรบ้างอย่างเงี้ย เขาอาจจะตอบสนองกับคุณได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาถนัดในเรื่องของการแสดงออกมากกว่า ดังนั้น ถ้าคุณคบกับเขาคนนี้แล้วอ่ะ อาจจะต้องปรับจูนซึ่งกันและกัน ซึ่งแม่หมอมองว่ามันก็เป็นทุกคู่แหละ ทุกคู่เนี่ยมันก็ต้องมาปรับจูนซึ่งกันและกันในเรื่องของทัศนคติ หรือว่าเรื่องในการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ของคนสองคนที่ต้องตกลงร่วมกันนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายเด็กในบางมุมเหมือนกันนะคะ อาจจะมีความง้องแง้งงอแงบ้างนะคะ ขี้อ้อนบ้างเวลาอยู่กับแฟนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าวัยก็ได้นะคะ เป็นคนเสียงเด็กก็ได้เช่นเดียวกัน น้ำเสียงอาจจะน่ารักหน่อยนะคะ แต่ดูท่าทางแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อาจจะใช้น้ำเสียงน่ารักเนี่ยสำหรับ คุณผู้หญิงได้อยู่นะคะ แต่ถ้าสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยคิดว่าน้ำเสียงเนี่ยไม่น่าจะน่ารักนะ หรือถ้าจะน่ารักจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่อ้อนกับแฟนมากกว่านะคะ เขาเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายนะ เป็นคนอัธยาศัยดี รักอิสระนะคะ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง กล้าบุกกล้าลุย พร้อมเสี่ยงนะคะ พร้อมเผชิญหน้านะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะ รักการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยวนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้คุณกับเขาเนี่ยจะเป็นรักทางไกลนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใช่ เพราะแม่หมอพูดไปแล้วเนาะ เจอจากการเดินทางนะคะ เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับวัตถุนะคะ ไม่ใช่พวกวัตถุนิยม ไม่ติดแบรนด์นะคะ ค่อนข้างติดดินเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Expect Powerful Change คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง หากคุณต้องการคำยืนยันว่าคุณสามารถบรรลุความฝันของคุณได้หรือไม่ คำตอบคือใช่ ไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นที่ทรงพลัง แต่จงเตรียมพร้อม เพราะมันอาจจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก อย่างไรก็ตามทิศทางใหม่ๆ มักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมเสมอ เนี่ยเขาเป็นคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลง กล้าบุกกล้าลุย ไม่กลัวอะไร เพราะเขารู้ดีว่า การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะนำมาซึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับเขานั่นเองนะไพ่ Oracle ใบที่ 2 Reflection การสะท้อนกลับ ชื่นชมตัวเองบ้าง ให้กำลังใจตัวเองบ้างที่ผ่านมาเราให้กำลังใจคนอื่นมาเยอะแล้วนะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับมาให้กำลังใจตัวเองอีกครั้งนะ คนคนนี้บางทีอ่ะอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่เสียสละมาก บางทีเขาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ ถ้าคุณอยู่กับเขาอ่ะแม่หมออยากให้คุณอ่ะช่วยฮีลใจเขาในบางครั้งนะคะ หรือดึงสติเขากลับมาบ้างในบางครั้งนะ บางครั้งเราก็ต้องเห็นความสำคัญของตัวเองมากกว่าคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะไพ่ Oracle ใบที่ 3 No ไพ่ใบนี้ได้ตอบคำถามของคุณว่าไม่มีอะไรที่แน่นอน แต่คุณไม่จำเป็นต้องกังวล เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเห็นเองว่าสิ่งที่ไพ่ใบนี้บอกคือคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ มาดูในส่วนไพ่คำอวยพรนะ A blessing on a resolution นะคะ เขาเป็นคนที่smart มากๆเลยนะ คนคนนี้ ผิวออกแทนๆหน่อยนะคะ ไม่ขาวนะ เป็นชาวยุโรปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย คนนี้เป็นคนที่มีดวงตาสีฟ้า มีบุคลิกภาพที่ดีมากๆ แข็งแรงมากๆ ดูแข็งแกร่งมากๆนะคะ ใส่อะไรก็ดูดีนะ คนคนนี้นะคะ สมส่วนนะคะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ปกป้องคุณได้แน่นอนนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องคนที่เขารักด้วยนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะคู่แท้ คู่บุญคู่บารมีของคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรงมากไม่ตรงมากหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าลักษณะคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 บอกเลยว่าเห็นแวบแรกคือหล่อสวยมีเสน่ห์นะคะ ดูsmart มากๆเลยนะคะ รวยด้วยนะคะที่สำคัญนะคะ คือค่อนข้าง perfect มากเลยคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนผิวขาวนะ คนคนนี้ค่ะ แล้วก็คือเป็นคนที่ luxury มากๆเลยนะคะ แต่ติดใจหยิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าได้รู้จักเขาจริงๆอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆ คนนี้แต่งตัวดี รสนิยมดี ดูหรูดูแพงน้อยแต่มากนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายจริงจังในการใช้ชีวิต เป็นคนที่อยู่กับโลกของความเป็นจริง มองโลกทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่เพ้อฝันนะคะ แล้วก็เวลาที่ตั้งเป้าอะไรแล้วอ่ะ เขาจะตั้งเป้าว่าอันเนี้ยเขาจะต้องทำให้ได้ โดยยึดหลักพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ เขาจะไม่ใช่พวกมโนเพ้อพกอะไรนะคะ แต่เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง บางครั้งอาจจะดูเหวี่ยง ดูแรงนะคะ ดูตรงไปตรงมา เพราะนิสัยของเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เขาเป็นคนที่คิดอะไรก็พูดอย่างนั้นนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ คนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองอยู่แล้ว หน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ มีอายุมากกว่าคุณนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่มีทัศนคติ มีมุมมองในเรื่องของชีวิตนะคะ ค่อนข้างโตกว่าคุณมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะอายุน้อย แต่แม่หมอมองว่าแนวโน้มอายุของเขาเนี่ยน่าจะมากกว่าคุณนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจมั่นคง ไม่โลเลนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆด้วยนะคะ แต่ในบางมุมเขาก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เขาค่อนข้างที่จะ perfect นะคะ แม่หมอก็เลยมองว่ามันก็เป็นธรรมดาที่เขาอาจจะมีมุมที่คิดเยอะคิดมากเหมือนกัน เพราะว่าเขารู้สึกว่าอันนี้มันต้องดีที่สุดนะคะ ทำให้บางครั้งเนี่ยเขาดูขี้กังวลเหมือนกันนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะ ภายนอกยิ้มแย้มแต่ภายในอาจจะหม่นหมอง ดังนั้นถ้าคุณกับเขาได้คบกันอาจจะต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ บางทีเขายิ้มอยู่แต่ภายในใจเขาอาจจะเศร้าหมองก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟเหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่มี sense นะคะ หรือว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ บางคนเนี่ยมี sixth sense นะคะ หรือว่าสัมผัสที่ 6 นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ ภายนอกเขาอาจจะดูยิ้มแย้มแจ่มใสดู friendly นะคะ แต่ว่าภายในใจเขาก็จะอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากๆ เป็นคนที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่นะคะ ชอบวางแผนเงียบๆคนเดียวนะคะ อย่างที่บอกเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง บางทีมีอะไรปุ๊บเขาก็จะยังไม่บอกจนกว่าเขาจะทำมัน แล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เขาถึงจะแสดงออกมานะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความเพียรพยายามนะคะ ถ้าเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ย เขาจะต้องทำให้ได้นะคะ ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะยากสักแค่ไหนก็ตาม คนกองนี้ไม่กลัวอะไรนะคะ เขาเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนจริงนะคะ ถ้าเขาไม่ผิดอ่ะ เขาไม่ยอมนะ ต่อให้เขาจะเหลือแค่คนเดียวอ่ะ เขาก็จะสู้นะ คนคนนี้ไม่กลัวตาย มีลูกบ้าของตัวเองพอสมควรเหมือนกันนะคะ ถ้าดื้อก็ดื้อสุดเหมือนกันนะคะ มีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น ชัดเจนมากๆ มี character ของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคนคนนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็มีคนมาชอบเขาเยอะนะคะ ถึงขั้นว่าแย่งชิงเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แต่ถ้าอะไรที่เขามองว่ามันไม่ใช่ เขาก็ตัดนะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ คนคนนี้นะคะ ถึงจะมีคนแย่งเขาแทบตายยังไง แต่ถ้าเขาเลือกคุณแล้ว เขาก็เลือกคุณไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณคือของเขาคนเดียวนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่น จริงจัง จริงใจนะคะ ขยัน ซื่อสัตย์นะคะ มีความเพียรพยายามเป็นเลิศ อยากได้อะไรแล้วต้องทำให้ได้ค่ะ นี่คือนิสัยของเขาเลย เขาชอบเอาชนะนะคะ มุ่งมั่นกับเป้าหมายนะคะ เขาคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณเองนะ เขาจะเป็นฝ่ายที่มีความเพียรพยายามที่จะอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขา ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายที่จะเข้ามาหาคุณเองนะคะ แล้วก็จะพยายามที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ ที่เหลือก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะค่ะว่าพร้อมที่จะเปิดรับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Have faith in your dreams จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณอย่ายอมแพ้ คุณต้องพยายามต่อไปเพื่อได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณกับเขาได้คบกันเขาจะเป็นคนที่ drive เป็นคนที่คอยผลักดันคุณนะคะ ให้ไปอยู่ในจุดที่ดีจุดที่คุณต้องการนะคะไพ่ Oracle ใบที่ 2 Splendor ความงดงามกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีจุดที่สวยงามกว่าเดิม และคุณต้องเปิดรับพลังงานนี้ ความอดทนอยู่ภายในจิตใจและรอบตัวคุณนะคะ คือไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าคุณกำลังรอเขาคนนี้อยู่ เขาคนนี้กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการ move on ไปอยู่จุดที่ดีเพื่อเจอคนดีๆแบบเขานะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 unlikely ไม่น่าเลย สถานการณ์ที่คุณถามถึงไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณจินตนาการไว้ อาจมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันออกไปที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย อะไรที่คุณกังวลนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นทำตัวตามสบายนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆ flow ตามกาลเวลาเองนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ ซึ่งไพ่คำอวยพรนะคะ ก็จะบอกลักษณะของเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่คำอวยพรบอก a blessing for mother นะคะ คนคนนี้เนี่ยมีความเป็นแม่สูงมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าก็จะมีความเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่ารูปร่างอรชรอ่อนแอนนะ แต่จะเป็นในเรื่องของจิตใจ เขาเป็นคนอ่อนโยนอย่างที่แม่หมอบอกคนคนนี้เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟอยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่อลุ่มอล่วยได้นะ คนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมั่นใจในตัวเองสักแค่ไหน แต่เขาก็มีมุมที่อ่อนโยนเหมือนกันนะคะ คนคนนี้รูปร่างสันทัดนะคะ พอดีพอดีเลย ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไป กำลังพอดีนะคะ น่าจะประมาณ 160 ถึง 170 นะคะ แต่จะไม่ได้ถึง 180 ค่ะ อาจจะเป็น 175 อะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ มีเมตตามากๆ มีความอ่อนโยนมากๆนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าเขาได้คบกับคุณน่ะ มันจะเป็นคู่ที่balance พลังงานกันดีมากๆ เพราะเขาเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่take care เอาใจใส่นะคะ คือเอาใจเขามาใส่ใจเราอะค่ะ คือคุณอาจจะแพ้ข้อนี้ของเขาเลย เพราะเขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดของคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะคู่แท้นะคะ หรือว่าคู่บุญคู่บารมีของคุณนั่นเองนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ